เอาละค่ะ พูดคุยกันนะคะ กับคุณธวัชชัย อัศวพรไชยจากบริษัทหลักทรัพย์ เอเอสแอล นะคะ
ครับสวัสดีครับ
พี่หวานสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณธนวันท่านนักลงทุนผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับ
ค่ะ อัปเดตตลาดนิดนึงค่ะพี่หวานคะ ตอนนี้ไม่รู้ 1,200 จะเอาอยู่หรือเปล่านะ <laughs> พี่หวานมองยังไงดีคะ จะหยุดยาวด้วย 3 วันนักลงทุนต้องปรับพอร์ตนิดนึงก่อนที่จะหยุดยาวนะคะ
ปรับไปแล้วมั้งเนี่ยปรับไปเมื่อวานนี้เห็นภาพของการ take profit ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะ
ค่ะ
ก็คือขึ้นไป1222แล้วก็ลงมาปิด 1,216.7 แถวๆนั้น
ค่ะ
นั้นพอ take profit กันอย่างนั้นไปแล้วรอบหนึ่งวันนี้ก็อาจจะ take อีกรอบหนึ่ง นะครับแต่รอบนี้พอ take ปุ๊บเนี่ยมันเป็นลักษณะของการ take แล้วน่าจะรอมากกว่า นะครับแรงขายอาจจะไม่ได้เยอะมาก มากอย่างที่เรากังวลใจนะครับเพราะงั้นช่วงภาคบ่ายเองเนี่ยเราก็อาจจะต้องรอดูที่ทางตลาดต่างประเทศประกอบกันไปด้วย
ค่ะ
นะครับ คือรอบนี้เองเนี่ยผมคิดว่าหรือคาดว่าตลาดเองอาจจะคาดหวังในเรื่องของการเจรจากันในวันที่ 26-27 ได้ นะครับ
ค่ะ
นะฮะว่าอาจจะมี การเจรจาแล้วก็อาจจะมีทางออกที่ดีแต่ มันก็ต้องไปอยู่ในสมัยสามัญอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องพิจารณาแล้วเข้าไปสู่สามัญกันอีกทีหนึ่ง นะครับน่าจะเป็นในภาพอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ตลาดก็คาดว่าอาจจะมีอะไรที่ออกมาเป็นบวกขึ้น นะครับออกมาเป็นบวกขึ้นเพราะว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมเองเขาก็ไม่ได้ชุมนุมแบบปักหลักนะครับเขาก็ชุมนุมแล้วเขาก็มีหน้าที่ของเขา นะครับพอเขาว่างเว้นจากหน้าที่เขาก็มาชุมนุมกัน เพราะงั้นมันก็จะไม่ได้ ปักหลักหรือ มีลักษณะที่ก่อกวนมากนักนะครับเทียบกับรอบก่อนหน้านี้มันยังไม่ใช่เป็นลักษณะแบบนั้น เพราะงั้นสิ่งที่เรามองกันก็คือภาพมันออกมาดีหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
นะครับตรงนี้เองก็เลยทำให้ support ของระดับ 1,200 น่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาได้บ้างนะครับโดยเฉพาะนักลงทุนระยะ medium term นะ
ค่ะ เพราะฉะนั้น 1,200 ก็น่าจะเอาอยู่นะคะ ในภาพระยะสั้น
น่าจะเอาอยู่น่าจะเอาอยู่
น่าจะเอาอยู่
แต่ถ้า worst case เกิดขึ้นใน3วัน หรือว่าเกิดขึ้นในวันที่ 26 27 ก็ ต้องหลุดแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจากภาพการเปรียบเทียบที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะ มันก็เห็นภาพนั้นออกมาแล้วมันเห็นมันคาดการณ์เรื่องผลลัพธ์ไม่ยากหรอกสำหรับตลาดหุ้นนะ
ค่ะ นะคะ พี่หวานคะ สำหรับกลยุทธ์หุ้นรายตัวมีแนะนำไหมคะ ในช่วงปลายเดือนแบบนี้
อาจจะไม่ค่อยมีมากนักนะครับแต่เราก็อยากจะทำความเข้าใจในเรื่องของกลุ่มธนาคาร
ค่ะ ค่ะ
นะครับกลุ่มธนาคารเองก็ยังคงมองคือผมเท่าที่ผมดูจากคำถามแล้วก็ดูจากท่านนักลงทุนที่ถามกันเข้ามาเนี่ยนะครับ นะคือเรามี chat room แล้วก็มีการถามกันเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับจะเห็นได้ว่าภาคของธนาคารเองเนี่ยนักลงทุนสนใจมากนะ ว่า ทำไมผลประกอบการออกมายังเป็นอย่างนี้อีก นะครับนั่นคือยังมีกำไร นะครับแล้วก็ทรงตัวกับเท่ากับตลาดคาดการณ์กันไว้อย่างนี้ได้นะครับคือก่อนหน้านี้ก็อาจจะคาดการณ์กันว่าไม่ค่อยดีนะแต่พอมาทำความเข้าใจกันเข้าใจจริงๆเลยจะเห็นได้ว่า สัดส่วนของการตั้งสำรองเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกำไรนะ มันมาจากกำไรขอไปนะมันมาจากกำไร
ค่ะ
พอมาจากกำไรนั่นหมายความว่ากำไรที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสถานการณ์ของNPL มันดีขึ้นกำไรก็จะโตขึ้นทันที ถูกไหมฮะแล้วก็สถานการณ์ NPL เนี่ยมันจะแย่แค่ไหนถึงจะทำให้กำไรของเขาติดลบได้ เริ่มที่จะไปมองกันอย่างนั้นละนะครับแล้วก็พอเป็นภาพนี้ปุ๊บเขาก็เริ่มเข้าใจกลุ่มธนาคารเพราะฉะนั้นกลุ่มธนาคารเองก็ดูมีลักษณะทรงๆตัวอาจจะปรับตัวลงไม่เยอะเหมือนกับรอบที่ผ่านมาละ อันนี้อาจจะเห็นภาพตรงนี้ดีขึ้นหน่อยหนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องพุ่งพรวดขึ้นไปไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ค่ะ
สถานการณ์ เรื่องราวของเศรษฐกิจยังกดดันอยู่ นะครับเพราะงั้นเองเนี่ยเราก็ ผมเชื่อว่านักลงทุนระยะ medium term ส่วนใหญ่ทำการบ้านเตรียมรอไว้อยู่แล้วล่ะ นะครับและยิ่งมี สถานการณ์ sentiment แบบนี้เนี่ยเรื่องราวของการชุมนุมเองเนี่ย แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองทุกๆรอบโดยตัวเลขสถิติมักจะทำ new high คือมันจบอะไม่ว่าจะจบรูปแบบไหนก็แล้วแต่ว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่นะถ้าเราไปดูตัวเส้นสุดท้ายนะการจบมันมีอยู่สองรูปแบบเท่านั้นเองแหละ
ค่ะ
ถ้ามีการชุมนุมมาปุ๊บมันการจบมันมีอยู่สองรูปแบบ นะครับ
อืม
นะ ทุกๆรอบของการเด้งกลับหลังจากที่คลี่คลายเรื่องราวชุมนุมจบปุ๊บมีการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่บริหารประเทศใหม่ปุ๊บเนี่ย SET Index ส่วนใหญ่มักจะมี new high จะมีอยู่เพียงแค่2ครั้งเองนะที่ไม่มี new high เกิดขึ้นนะวิกฤตการเมืองเกิดขึ้นมามีเพียงแค่2ครั้งเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะอันนี้คือสถิตินะผมอ้างอิงสถิติครับ
ค่ะนะคะ
ตรงระยะ medium term ผมว่ารอบนี้ ต้องทยอยอ่ะต้องทยอย
ต้องทำ ทยอยทำอะไรคะทยอยซื้อเหรอคะ
ทยอยเก็บเข้ามาทยอยเก็บเข้ามาครับทยอยเก็บเข้ามาเพราะว่าเราดูอย่างง่ายๆ รอบที่เกิดวิกฤตการเมืองทุกๆรอบเนี่ย SET Index ขึ้นได้แค่ไหนนะหลังจากที่ลงไปแรงแล้วขึ้นได้แค่ไหนมักจะเบรกขึ้นไปทั้งนั้นเลย
ทยอยเก็บนี่เก็บกลุ่มไหนอะคะพี่หวานคะเก็บตัวไหนอะไรยังไงดีคะ
เพราะคุณเป็นมีนะฮะ เก็บตัวไหนยังไงดีหนึ่งในนั้นมีกลุ่มธนาคารนะครับเป็น
ตัวไหนดีคะธนาคารตอนนี้ราคาลงมานี่จากหลักร้อยเป็นหลักสิบแล้วค่ะบางตัวนี่เหลือหลักหน่วยบางตัวนี่ต่ำบาทด้วยซ้ำนะคะ
กลุ่มหนึ่ง ธนาคารที่เป็น top pick
เอ๊ะมีต่ำบาทไหม มี
เราก็เลือกได้
ไม่มีต่ำบาทแต่ว่ามีหลัก
ตอนนี้เราก็เลือกได้
นี่ไงมี TMB ต่ำบาท
ต่ำบาทมีต่ำบาทมี TMB มี
TMB
CIMB TMB มี CIMB TMB ก็ต้องไปดูเรื่องรายได้ค่าธรรมเนียมเขายัง พยุงตัวเขาอยู่ได้ไหมแต่ TMB ก็เคย ถามว่าราคาแถวๆนี้เทียบ price per book แล้วมันก็ต่ำอยู่เกือบหมดเลย นะเทียบ price per book ก็จะต่ำกว่าแต่ถ้าเป็น top pick ของเราก็จะมีตัวของทิสโก้แบงก์เทพ เนี่ยสองตัวนี้ถ้าหวือหวาหน่อยชอบเล่นหวือหวาหน่อยก็จะเป็น K-Bank ค่า beta เขาสูงอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมฮะ แล้วก็ แต่กลุ่มเรานี้เองเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะ เรื่องราวของ NPL กับกำไรเองเนี่ยมันมี factor ตัวหนึ่งที่ต้องคิดกันด้วยเรื่องราวของภาวะเศรษฐกิจนะ มันมีความผันผวนตามกันกับภาวะเศรษฐกิจด้วย นะฮะต้องพูดถึงความเสี่ยงตัวนี้อธิบายกันหน่อยนึงก็คือเรื่องราวของเศรษฐกิจถ้าได้รับการกระตุ้นแล้วก็เติบโตได้ดี แบงก์ก็ดีด้วย แต่ถ้าได้รับการ แต่ถ้ามี factor อะไรที่ทำให้ภาพของเศรษฐกิจมันยังยืดเยื้ออยู่แล้วก็ดูไม่ดีเลยเนี่ย เขาเองก็ไม่ดีตามไปด้วยนะ ต้องยอมรับในปัจจัยความเสี่ยง factor แปรผันตามกันตรงนี้ด้วยนะ นะฮะ พอเรารู้อย่างนั้นปุ๊บเราก็คัดออกมาอย่างที่ได้เรียนไปก็คือมีหุ้นเหล่านี้แหละนะครับส่วนตัว อื่นที่ไซส์เล็ก แล้วก็ต่ำบาทนี้คุณก็เทียบ price per book ดูก็ได้เพราะว่า ทำไมเราถึงใช้ price per book นะครับ โดยธนาคารเองเนี่ย valuation ส่วนใหญ่จะใช้ price per book นะครับ
กลุ่มอื่นที่แนะนำให้ซื้อช่วงตลาดลงหนักๆนี่มีกลุ่มไหนอีกคะนอกจากกลุ่มแบงก์อะค่ะพี่หวานคะ
นอกจากกลุ่มธนาคารยังมีกลุ่มไหนอีกไหม ถ้าเรามองแล้วเนี่ย อาจจะเป็นรายหลักทรัพย์ก็มากกว่าต้องดูในเรื่องราวของ การ reverse ของผลประกอบการเป็นหลักนะครับอันนี้ นะ แล้วเราก็จะดู ถ้าเป็นกลุ่มที่ อาจ จะดูดีขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะแล้วเรียกเป็นรายหลักทรัพย์จริงๆจะเป็นอสังหาริมทรัพย์นะ
ค่ะ
เพราะว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคือในแง่นี้ผมก็ไปฟังมาหลายบริษัทอยู่พอสมควรนะไป analyst meeting มาแล้วก็ฟังตามตัว Opp Day ด้วยนะก็จะเห็นภาพ ของ real demand ในการซื้อ ที่ชัดเจนด้วยอย่าง Origin อย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างนะก็น่าจะดูดีแต่อสังหาริมทรัพย์เนี่ยคุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าทั้งกลุ่มเนี่ย ถ้าเฉลี่ยออกมาแล้วมันปานกลางกับดีขึ้นอีกนิดนึง
ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่แย่ไปเลยเพราะงั้นคุณต้องเลือกตัว ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับคือเขาไม่ได้ขึ้นทั้งกลุ่ม
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเขาจับตลาด แบบไหน มันจะต้องลงลึกในเรื่องราวของการตลาดเขาสักนิดหนึ่งจับแบบไหนแล้วมันเป็นไปอยู่ในจุดที่เป็น real demand จริงหรือเปล่า
ค่ะ
ถูกไหมครับ อันนี้พูดอยู่บนสมมติฐานว่าเราจะผ่านวิกฤตการเมืองไปได้ด้วยนะ
อืม
ครับเราต้องผ่านวิกฤตการเมืองซึ่งมันก็ผ่านแล้วมันมีอยู่มันยังไงก็ต้องผ่านผมมองประเทศไทยยังไงก็ต้องผ่าน แล้วก็พอผ่านออกมาปุ๊บเนี่ยกลุ่มที่กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่ปรับตัวได้ดีเนี่ยมันจะเป็นรายหลักทรัพย์เท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะดูดีขึ้นมาอย่างช่วงที่ผ่านมาที่เราเลือกเป็น top pick อย่างเช่น Asian Property เนี่ยเพราะว่าเขามี backlog ที่จะขายแล้วก็ real demand ก็เข้ามาเยอะ นะฮะแต่หลังจากนั้นเราก็ต้องไปรอดู backlog ละ ถ้า backlog ต่อเนื่องมาเนี่ยจะดูดี นะครับนะอันนี้นี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันนะแล้วก็ช่วงนี้เองก็เป็นช่วงไปเรากำลังจะออก อยากจะฝากท่านนักลงทุนติดตามเรื่องราวของ บทวิเคราะห์รายเดือนเราด้วยนะ
ค่ะทางไหน
ครับ Investment Idea ประจำเดือนเนี่ยนะครับก็รอแป๊บหนึ่งนะเรากำลังผลิตอยู่เรากำลังจะตกผลึกความคิดจะดูว่าจะไปทางไหน
คะ ได้ค่ะ
นะครับในทีมงานของเรา
ค่ะก็เดี๋ยว
สัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้า
อาจจะเห็นนิดๆหน่อยๆแต่สัปดาห์ถัดไปเห็นเต็มแน่นอน
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้าเห็นนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเผื่อพี่หวานมีหุ้นมาแนะนำเดี๋ยวไงฝากติดตามด้วยสัปดาห์หน้านะคะแล้วก็
นะครับ ได้ ครับได้ครับ
ค่ะได้ค่ะสำหรับช่วงเช้าวันนี้ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ตลาดยัง wait and see นะคะเพราะฉะนั้นก็รอกันไปก่อนรอให้ตลาด panic ค่อยเข้าซื้อนะคะช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้มีหุ้นแนะนำอะไรนะคะเพราะว่าต้อง save กันเอาไว้ก่อนนะคะเข้าไปซื้ออาจจะเรียกว่าเสียเปรียบด้านต้นทุนตอนนี้ 1,207 จุดนะคะไม่รู้จะหลุดไม่หลุดแหล่ 1,200 นะคะก็ยังไงก็ เก็บไม้เก็บมือรอช้อนซื้อนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะรู้ว่าหุ้นที่แนะนำจากหุ้นรายตัวนะคะของทางพี่นิพนธ์วิเคราะห์ไว้ตั้ง1เดือนที่แล้วนะคะท่านไปดูได้เลยนะคะที่หมวยปักหมุดเอาไว้ให้นี้นะคะเป็นการแนะนำหุ้นผ่านบทวิเคราะห์นะคะของบริษัท ของสถาบันการลงทุน QIQP กับ IRA นะคะ ก็จะเป็นหุ้นรายตัวที่แนะนำพูดคุยกันมาประมาณ1เดือนแล้วนะคะแล้วก็บางตัวขึ้นไปแล้วด้วยบางตัวยังไม่ขึ้นก็ลองฟังดูแล้วก็รอจังหวะการซื้อนะคะ มีทั้งหมดเนี่ยประมาณ10กว่าตัวจากหลายอุตสาหกรรมที่เป็นหุ้นที่ ถือว่าไม่กระทบจากโควิด -19 แล้วก็เป็นหุ้นที่อยู่ใน ยุคใหม่อะนะคะ ลองฟังดูสำหรับบ้านเรานะคะ แต่ยังไม่ได้ให้ซื้อนะคะ ท่านต้องรอจังหวะตลาด panic ก่อนด้วย ตอนนี้ตลาดยังลงไม่ลึกยังไม่สุดนะคะ 1,200 นี่ถือว่ายังไม่สุดนะคะ ไม่รู้ว่าจะต้องเท่าไหร่ 1,100 ไหม 1,000 ไหม 900 ไหมนะคะ ก็รอกันนิดนึงค่ะ ฝากติดตามรายการทุกวันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะเลือกหุ้นเป็นนะคะ แล้วก็อยากจะไม่พลาดโอกาสในการหาหุ้นเพื่อซื้อรอบใหญ่ในช่วงปลายปีมาเรียนค่ะ The Winner รุ่น 9 สูตรทำกำไรจากตลาดหุ้น เราจะเรียนกันในวันอาทิตย์หน้านะคะ จองด่วนเลยที่ Line @MrMarket นะคะ รับไม่เยอะนะคะ เพื่อที่จะ ดูสถานการณ์เรื่องของโควิด -19 ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ จองกันเข้ามาได้เลยหุ้นลงทุน run trend และเก็งกำไรนะคะ ก็สถานการณ์ตอนนี้นะคะ ยังคงต้องลุ้นว่าเซ็ตจะหลุด 1,200 ไหมนะคะ ยังไงก็ขอให้บริหารจัดการพอร์ตกันให้เหมาะสมนะคะ เพราะว่าหยุดยาวด้วย โดยเฉพาะใครที่ เล่นตัวตราสารทางการเงินที่มี leverage ค่อนข้างจะสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Gold Future หรือแม้แต่ตัวของตลาด TFEX นะคะ ก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ลากันไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเลยนะคะสำหรับในวันนี้ขอบคุณค่ะ
The Winner สูตรทำกำไรจากตลาดหุ้น เรียนรู้เคล็ดวิชาเลือกหุ้น 3 ประเภท หุ้นลงทุน ปั้นพอร์ตให้เติบโต หุ้น run trend กินกำไรคำโต หุ้นเก็งกำไร หากระแสเงินสม่ำเสมอ พร้อมสอนวิชาแยกหุ้นตามกลุ่มอุตสาหกรรม และจัดชุดแยกกลุ่มประเภท หุ้นลงทุน หุ้น run trend และหุ้นเก็งกำไร เพื่อให้นักลงทุนเลือกใช้กลยุทธ์ให้เหมาะสมกับประเภทของหุ้น เรียนรู้ทั้งวิธีเลือกหุ้นและกลยุทธ์การเข้าซื้อขาย สอนลึกการวิเคราะห์งบ และการใช้กราฟเทคนิค ถ่ายทอดเคล็ดวิชาโดย 2 กูรูรุ่นใหญ่ในตลาดหุ้นกับพี่นิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ และพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์สมัครได้ทาง ID Line @MrMarkets หรือโทร 099 289 4214